สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอแล้วเกือบปีนะครับที่ไม่ได้เจอกับคุณแสงดาวนะครับวันนี้ใส่ชุดแดงเหมือนเดิมนะครับไปอยู่ไสมาครับ
ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาค่ะ
ไปอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
บ่ก้อมไปละติ
พี่ เฮ้อ
นะ
เป็นอะไรครับไปอยู่ไปไปเฮ็ดที่ยังครับอยู่ปุ่นเลี้ยงหลาน
โอ้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปสามภาษาน่ะผู้เฒ่านั่นละบาดนี้
พี่
เขาไปไปใส่มาใส่บัดนี้หลานน่ะตายได้ข่อย
ผม พี่ มีหลานแล้วป่านนี้เลยบ่ได้ไปไสมาไสเลยอยู่แต่เฮียน
บ่ อยู่แต่เฮียน
เวียกเฮียนการสร้างก็บ่ได้เฮ็ด
บ่บ่บ่
โอ้มันเป็นจังได
สำบายแล้วเนาะ
สำบายแล้วโอ้ยยังใส่สูทแดงคือเก่าเนาะ
นอน กูก็แต่งตรงสีเอาลูกกระไดกระได
เอาย่างสิบ่ยันยามมื้อแลงงัวมันเข้าคอกบ่ยันงัวไล่ส้นบ่ฮะ ใส่เสื้อสีแดง
ขายเขาไปซื้อเหล้าซื้อยาอยู่
ก็เกือบเหลือง ฮะ
ขายเขาไปซื้อเหล้าซื้อยา
ซื้อให้เขาไปซื้อเหล้าซื้อแล้วอันมาบ้านนี่ตรวจโควิดหรือยังนี่
ยัง
เฮ้อ ยังบ่ทันได้ตรวจ มึงบ่ทันผ่านคัดกรองอิหยังเลยบ่เดี๋ยวนี้
กูยานดอกโควิดยานมันบ่มันบ่ตายดอก
เขาเป็นคือบ่ตาย
มันสิตายยังไงโควิด
โอ้ยอ่อนซ่อน
ว้าวว้าวว้าวจังบอกกันไป
<laughs> มันจะบอกจังไดกูบ่ได้
จังบอกกันไปพ่อ
ห้วยบอกจังไดเนาะ
คนลูกเสือสิเขามาน่ะนะ
เออบ่ได้พ่อมึง
มันสิมาเบิ่งเงี้ยมึงนี่
บ่ได้พ่อมึงโดนแล้วเนาะเป็นไดคือบ่
คือเลยเหรอ
ติ
คือว่ามากินเดาพี่เนี่ย
กินเหล้าในมื้ออื่นมื้อตอนนั้นจังว่ากิน
มันสิบ่เปิดง่ายบ่
โอ้บ่ทันได้เปิดกับมื้ออื่นเนาะกูแต่งก่อนแต่เนาะ
กูงามบ่
กูงามแล้วเนาะมึงงามคือเก่า
หาจุดพูนบ่ไปอยู่บ่
อุ้ยขาว
บ่ได้ใส่น้ำประปาใส่น้ำโอ่งใส่น้ำอ่างใส่น้ำหยังก่อใส่น้ำมัน
เออ น้ำหยังน้ำหยังล่ะ
เขาบ่ได้กรุงเทพไปกินแต่ว่าบ่ได้อยู่ในอัน ในเมืองในหน้าเดี๋ยวอยู่ปทุมธานีเป็นโควิดสองคน
โอ้ปทุมปทุมนี่เป็นโควิดสองคน
เออ
โอ
เจ้าก็อ้ยู่ในกูอยู่ในสวน
เฮ้ยมึงอยู่ในสวนเฮ็ดอีหยังอยู่ในหันนั่นนี่
เออ เลี้ยงหลานตะเนาะขบ้านเขาอยู่ในหัน
ติโอ
เอาพ่อ้ละจังบอกกันไหม
ไม่บอกจังไดเดี๋ยวเบิ่งชื่นส้มให้จักเบิดได้เป็นไดคือบ่แจ้งสว่างดีบ่
งามกูก็สิมาเบิ่งไฟอันนี้ไฟใส่ได้บ่นี่
ใส่ได้แล้วเนาะ
เปิดให้มันงามๆเลยเด้อ
เออเดี๋ยวสิเฮ็ดให้งามๆเลย
ให้มันสมกับเข้าดาวเนี่ยลูกกูสิมาเข้าดาว
เออมาเข้าดาวนี่บ่
เออ
มันสิมาแท้บ่
กูบ่มีหม่องไปกูสิไปมานี่ละ
ติ
เออ
มาหม้องนี้เลยเห็นบ่
เออ
โอ้มานี่ละมึงซื้อเบียร์มาจากลังหนึงพอเลยจบข่าว
เดียวให้ลูกไปซื้ออยู่
หืม
มื้อเช้าก็กินมันเป็นลังเลยเด้
ฮึ กินเบิดไปลังได้บ่มาฮอดแต่ยามใดยะนี่
มื้อเช้านี่ โอ้สามโมงเช้าซื้อลาบกูสินงัวมากิน
โอ้เสือลาวก็สินง้อมากิน
แซ่บเพื่อหยังนี่บ่ได้กินโดนละ
ที่ ไปอยู่พุ่นแบบว่าบ่ได้กินเลยเห็นบ่
บอกเขาไปกินลูกเคย
เอ้าไปคือบ่ให้กิน
เขาไปยันกัน <laughs> ร้านเขา พาลูกเขา
พาลูกเขากินของดิบ เออนี่แม่นแล้วแม่เฒ่าไปอยู่นำก็สิกินของดิบ
มาพ่อบิดสิเบิดโอ้ยบ่เบิดเป็น
มันมันก็บ่เบิดแล้วโอ้ยังคือ
ไปพ่อละพ่อละ
เนี่ยนี่เพราะ
สิเมียก่อน
สิเมียไปไสหน่อยจะเฝ้าเมื่อ
เขาไปเฮียนมึงกันนะ
เฮ้อ
ลักษณะจะไหนอย่างนี้
เออกับเขาไป เออ
เอาเขาแค่ดีแท้
ห้วยเฮ็ดดีแล้วเนาะ
เอานั่งกินเบียร์ก่อน
เออบังนั่งกินเบียร์ เป็นไดคือบ่คือเก๋ นอนเว้นก็ได้ โอ้เพิ่นมาสื่นส้มนะครับ เก๋ดาวนะครับ บ่ได้พ่อเพิ่นโดน
เก๋บ่ได้แต่งโตวันนี้เก๋บ่ได้แต่งโต
เอาคือบ่ได้แต่งตัว
บ่ทันอยากออกแต่ง
มื้ออื่นแต่งบ่มื้ออื่น
มือสิแต่งงามคืออย่างนี้
ฮึมื้ออื่นแต่งงามคือหยังเลยเห็นบ่
เออเงินแต่ง้
โอ
รับปีใหม่
หืมต้อนรับปีใหม่เลย
คือแต่สิแต่งตัวคนนี้บ่ได้แต่งตัวดอก
มื้อนี้ใส่สีแดงมื้ออื่นใส่สีหยังมื้ออื่น
ไปบักไปบ้า
<laughs> มึงอย่าว่าใส่สีเหลืองเด้อ ถ้าใส่สีแดงนี่งัวงัวกำลังสิเข้าคอกมันเพราะมีหยังงัวมันคือตื่นแล่น คักแล่นแน่ก็ย้อนมึงใส่ กระโปรงแดงนี่ล่ะ โอ้ยใส่กับสีผิวเข้ากับสีผิวขนาดเลยรอน้ำมันเต็มก่อน
เออ สุดงามดีนะ
นะครับ
เปิดที่ไหนนี่
คุณแสงดาวนะครับผม
เปิดที่นี่
หืม
เปิดที่ไหน
เปิดใส่
โอ้สายยาง
เออนี่ล่ะปล่อยน้ำมันลงก่อน ตกแต่งใหม่นะครับ
หาคุณแสงเทียนคุณแสงเทียนกำลังมาฮอดงามอยู่ตัวนี้เนาะ
หือคือบ่
โอ้เขาเจ้าดอกดอกไม้
เออนี่ล่ะดอกไม้ เป็นจังได
คนไหนตัวนี้
หือ หลายแล้วเนาะบ่ทันได้ลงเลยนี่นี่ดอกไม้ ซื้อมา
ร้านสุปิดปะ
ของสด ปิดแล้วเนาะ
บ่ปิดกูสิไปหมดแรง
มันไปจังไดเขาปิดแล้ว
หันบ่ปิดกูสิไป
โอ้ยปิดแล้ว
อ่าเฮ้ย
อืม
อ่าทำนี่เราตรงนี้
วันนี้ เฮ้ยสิเมียไปใส่ไว้ท่านนี่
มาถ่ารถเขาได้ไหม
ฮะถ่ารถผู้ใด
มาถ่าเขาแสงเทียนแล้วสื่อ
แสงเทียนแสงเทียนมาบ่ยัน
อ่ะ
มานี่ไหม
คุณหมอมาเบิดแล้วล่ะ
พี่คุณหมอตรวจโควิดบ่คุณหมอ
คุณหมอมาตรวจแล้ว
เขาคือบ่ตรวจวะ โอ้ยอ่อนซ่อนพุ่น <laughs> ยังคือเก่าเนาะบ่ได้พ้อกันเป็นปีโอ้ยยังคัดหลัก ปานคุณนายเลยคุณไฮโซคุณเพิ่นยัง
คุณนายค่ะเด็ดอ่ะ
ฮะ
คุณนายค่ะเด็ด
คุณนายก็คักเลยบ่ยันโอ
คุณนายก็หาผัวมาได้ดอก
้ เอาไปยังคือหาบ่ได้ผัว
นี่หัวขวด
เขาสิไปไสยันนี่ โอ้ยยังอ้อมโลกเลยบัด อืม <laughs> ตามคุณแสงดาวไป
ของมาขายแต่สดตัวนี้ละเกลี้ยงเกลี้ยง
<laughs> โอ้คักขนาดเลย เออ โอ้คักเลยคุณแสงดาว
อ๋อ มาเด็กก็ผิดแล้วนี่
เออ
อย่ามากัดเด้อหมา
เฮ้ยแน่นขนาดหมามันก็สิกัดได้นั่นโอ้อย่ามากัดเด้อหมาเพิ่นว่า
แม่นหูยังนั่น
เออ
ผมเหมือนเงา
<laughs> โอ้
แต่ก็ยังสูงพุ่นบ่
เออ
ลูกผู้ใหญ่บ่ละไป
อืม คุณแสงดาวนะครับ
มาตรวจเบิ่งพื้นที่
มาตรวจเบิ่งพื้นที่แม่นบ่
มาตรวจเบิ่งว่าเฮียนผู้ใดปลูกอยู่ไส
เออ โอ้ยคุณนะครับไปเบิ่งเพิ่นมานะครับใส่สุดเตียง
เอาพ่อละหน่อยพ่อแล้ว
ฮะเอาเอาเอาจากเพียงเนี่ย
พ่อพ่อ
คือว่าซ่อม
เดี๋ยวสิรับให้ฟังดอก
ฮะ
มื้ออื่นสิรับให้ฟังสิเอาไม้มา
เอาไม้มาอั่นบ่
เออมีไม้มีเคียงเสียง
มึงก็เปิดใส่มาเปิดน้ำกูวะเอามาเปิดน้ำกูวะ
ฮะ เอากูสิไปลองนะมึงเลยแหละ
เออมึงเอาเคียงเสียงมึงมาตัวเนาะ
เคียงเสียงกูมีอยู่
นั่น สั่นแล้ว
เดี๋ยวมื้ออื่นเขาจะร้องเพลง
เอ้ยพุ่นแล้ว
ไปสีเสียงดีกว่ากัน
พุ่นแล้ว
มาใส่กันลองเบิ่ง
พุ่นแล้วมึงเป็นหมอลำไฟยิ่งกูเป็นหมอลำไฟไส้เนาะ
เอาหลาน
อืม
ล่ำซูมือ
เฮ้ย
ล่ำซูมือ
ลำซุมือเลยติ
สวัสดีจ้า หลาน
โอ้
เอาลูกไส้หลานบ่
อืม
มันรอคือพอเถอะ
อืม
บ่คือแม่ ไป
ไปเฮา
ทำมือนั่นพอกันไหม
มื้ออื่นพอกันแม่นบ่เก้
จะไม่มา
เอาไม่ไม่ดีเด้อ
เออ
โอ้มันเป็นแสดงว่ามักไม่ดีเลยเนาะ
หาไม่มาโหลด
โอ้ยพุ่น
แต่มาแต่บ่มีเลยเอามันไปซื้อ
ย่างนี่มาดขนาดได้วะ สมกับเป็นคุณนายดาว คุณนายแสงดาวเลย โอ้เพิ่นพูน นี่โอ้ยโซ่ฟ้าร์มพูน สวยพุ่นเด้พูนโป่งแดงย่างอ้อมโลกเลย <laughs> ย่างอ้อมบ้าน โอ้ยบังหมาเนี่ยล่ะ หมาพอเปียกกัดเอาเด้ <laughs> ไปแล้วนะครับ มื้ออื่นมันว่าเพิ่นสิมาใหม่อีกว่าซั่น คุณแสงดาว <laughs> โอ้พูน ย่างดากบิดและแอวและแอวไปแล้วโอ้ยมั่นใจในในสูตรเพิ่น หมาแล่นน้ำก้น <laughs> ควรเลย หมาแล่นน้ำก้นเลย <laughs> เออ บักโควิด <laughs> บักห่าบักสีดำบักโควิดซื้อมันทั้งเห่าทั้งไอ <laughs> เสน่ห์เห่าคนเนี่ยไอมาได้กับเห่าบักภาคนี่ นี่บักห่าแล่นมาอยู่นี่ครับบักโควิด <laughs> เดี๋ยวของบ่อยู่นั่นนี่เนาะเว้าแล้วก็เห่าแล้วมึงนี่เนาะ มึงเห่าหาพ่อมึงบักภาคมึง บักโควิด เออ ทั้งเห่าทั้งไอ เออ เออ
ก็มันไปอย่างนี้ว่าแต่ยินถือกินกันวะ
ว่าแต่ได้กินข่อยแล้วมันเห่าเลยได้มันเป็นจังได๋บ่บักโควิดนี่ เออ เออเบิ่งมัน บักภาคนี่มึง ท่านเห็นท่านอยู่กับเจ้าของนี่เก่งเถอะดอก เออเฮาโอ้ยบักภาคเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
ชาวบ้านของเฮาที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ
อืม นั่น นี่
สำหรับมื้อนี้นะครับกับ
มึงเป็นหยังไงมึงมาเข้าบักโควิดฮะ
มื้อนี้กับ ที่ประชุมนะครับของท่านผู้ใหญ่บ้าน
บักภาคนี่ไหม โอ้ย
ที่หอประชุมอำเภอสุวรรณภูมินะครับก็ได้ประชุม
โอ้
ให้คำ
เฮ้ย
นะครับรับทราบคำขอหาเอ่ยขอราชการต่างๆนะครับเกี่ยวกับ
เบิ่งมัน นี่นะครับทั้งเฮาทั้งไอครับ
การป้องกันโรคโควิดสองพันสิบเก้า
เฮ้ย เออนั่น โรคโควิดเอามาเอามาเอาเครื่องวัดมาตรวจหมาตัวภาคนี่นั่น
นะครับแล้วก็การดูแล ความปลอดภัยนะครับในชีวิตและทรัพย์สินของพี่ของน้อง
ข่าวเอง เอ้ย
ช่วงเทศกาลนะครับ
เออ อืม
เจ็ดวันอันตรายนะครับ
เป็นอย่างมันคือเฮากันแต่บักโควิดฮะ
เอาฉะนั้นนะครับช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญคณะไอ้ผู้ซอยนะครับเด้อผู้ซอยนะครับ
มึงเอาอย่างกับกูอยู่ดิฮะ โอ้ย เว้ยเว้ย
ไปจัดสถานที่ศาลากลางบ้านนะครับหาโต๊ะ
นี่จะสั่งไว้มึง
นะครับหาเก้าอี้มาเพื่อเข้าเทยเขาเวทนะครับจัดเวทกัน
มึงไปหยังมึงไปหยังฮะ มึงป่วยมึงก็ไปหาหมอที่ลองบอกพ่อเปียกไปหาหมอที่ล่ะ
นะครับต่อไปผู้ซอยนะครับผู้ซอยสิบคนนะครับเด้อ
เออ
ขอนัดประชุมที่ศาลากลางบ้านนะครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ตึงเฮาตึงเมียภาค
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับประชุมนะครับอยู่ศาลากลางบ้านแต่ว่าเราจะได้แบ่งสรรปันส่วน
เออนอนเห่าแล้วบัดนี้ โอ้ยสมกับเป็นโควิดอีหลีเนาะมึงนี่เนาะ หมาติดโควิดเออ
กันไปเขาเว้นนะครับดูแลพี่น้องเฮาในชุมชนนะครับ
เพิ่นน่ะ เออ
ซึ่ง
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย
คำสั่งนะครับของผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับจะให้
ไปเปียกผ้านไปอัน หาหมอเด้น
ผู้นำของเฮาในชุมชน
บ่ไหวเลยได้บัดนี้
นะครับและอสม
เออ
ได้ดูแลพี่แลน้องนะครับในความปลอดภัย
โอ้ยหมาก็ติดโควิดเป็น เอ้ย
เพราะว่าที่เป็นโรคโควิด
ม่วนหลาย
การป้องกันส่วนต่างๆ
อืม ฮะนะครับจบไปครับสำหรับคลิปนี้โอ้ยบักโควิดเอ้ยแค่นี้แหละครับผม
นะครับก็ขอความร่วมมือจากท่านอสม ทางคณะกรรมการหมู่บ้าน
เฮ้ยเออแค่นี้แหละกูขี้คร้าน
ให้พี่น้องบ้านเฮาซอยกันนะครับ
ท่วงมึงบักภาคมึง
ฉะนั้นการตั้ง